ก็ว่างั้นแหละ
แต่ฉันว่าไม่รู้ว่ามันจะหลงไปไหน
หาทางออกไม่เจอ get feel ปะ
ฉันว่าหลงได้
เนาะ
แต่อาจจะไม่รู้ว่าหลงไปไหน
ฉันไม่กล้าไปเดินห้างนะฉันกลัวโดนฉุด
สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone สวัสดี 6,000 คนทำไมคนเข้ามาดูเร็วจัง Hi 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 good morning <coughs> โอ้ไม่ morning แล้วบ่ายโมง วันนี้นะคะ ใครอยากไปเจอพี่ฟ้า อุ้มนะคะ แล้วก็ชาลอตแล้วก็เอิญนะคะ เทีย ไปเจอกันได้ที่มิสแกรนด์นครสวรรค์หวัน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  ว่าละกูไลฟ์ปุ๊บ <laughs> ตามสวรรค์
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออก
Hi สวัสดี 7,000 คนดู แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยคนดู7,000เองเหรอ
โอเค
นี่เปิดไลฟ์มา70,000นะ
กูอยู่มา2 ปีจะ2 ปี 7,000 นี่คือว่าไอ้นี่แล้วนะ
นี่ถ้านี่กดไลค์ปุ๊บ70,000
หมายถึงเจ้าหนี้ ถึงนครสวรรค์แล้วนะกินอะไรไหมอุ๊ยเขาถึงนครสวรรค์กันแล้วเพราะเหตุใด
คนนครสวรรค์เขากินอะไรกันนะปลาเห็ดเหรอ นครสวรรค์ขายปลาเห็ดปะ
กินอะไรดีอะนึกไม่ออกเลยอะ Hi อิงฟ้า Hawaii อ๋อ say hi Where are you going Go for work Miss Grand นครสวรรค์ Country เวียดนามสินเช่าพี่ฟ้าทานข้าวหรือยัง กินเอโลวาไปค่ะแล้วก็รู้สึกอิ่มท้องมากตอนนี้ไม่ค่อยหิวเลย คุณเต้ยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้สวยมากๆใช่ I love my makeup today ไม่ได้แต่งแนวนี้นานแล้วนะคะเป็นแนวแบบว่า ตาเข้มคิ้วเข้มนิดนึงวันนี้นะคะเรามา congratulation ให้กับน้องเกด เกดวรี เก่งสุดๆไอ้เต้าจิ๋วของเรานะคะซึ่งวันนี้น้องก็ คว้าตำแหน่ง Miss Aura Inter มาได้ถือว่าเก่งมากๆนะคะฝากไป congrat น้องกันเยอะๆเป็นข่าวดีของ คนไทยเราเด็กอายุ18เก่งสุดๆภูมิใจ ชอบลุคนี้จริงเหรอจริงเหรอคะ กรีด Hi sit Hi ขนตาเอยคิ้วเอยเป็นไง แพร่มงใหญ่2 ปีซ้อนเขาทำมาตรฐานไว้ดีนะฮะต้องยอมใจ หนูอยากให้พี่ฟ้ามาไทยอยากไปมากๆเลยค่ะตอนแรกอะพี่ฟ้าคิดว่าจะ เดินทางไปเองถ้าเดินทางไปเองก็คืออาจจะแบบแวะไปหาแบบ ย่าแต่ว่า มันเลิกดึกอะกลัวแบบเดินทางให้มีคนขับรถดีกว่า ก็เลยไม่ได้เอา รถไปเอง เลยไม่ได้แวะ เพราะเดี๋ยวจะเดินทางไปกับน้องเทีย กับพี่หมีพี่เต๋าอะไรเงี้ยด้วยมีทีมงาน
ดูรวม
รอดูชุดวันแต่จริงๆลุควันนี้ก็เป็นแนวแบบ ไม่ได้เป็นนางงามจ๋ามากๆนะวันนี้มาเป็น feel แบบผู้ร่วมงาน ดูแบบ smart smart เฉยๆ That แวะมาบอกคิดถึงแต่พอใส่แว่นปั๊บจะเป็นในนี่เลยแบบนี้
เข้าไปอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
จึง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 
พี่ซันสวยมากเหมาะกับนครสวรรค์ พี่ซันสวยจริงๆอุ๊ยคนพิมพ์ดีจัง เรา
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรถก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไป รถตู้ของทาง PD มิสแกรนด์นครสวรรค์เขาเป็นคนจัดเตรียมให้แล้ววันนี้บอสณวัฒน์ก็ไปด้วยนะคะ ใครอยากไปเจอตัวจริงพวกเราไปเจอกันได้เลย สวัสดีน้องแบมไพรินด้วยนะคะใส่แว่นคือหล่อจริงเหรอ
อยากเจอพี่จังเลย
พี่ซันอ่านเม้นตรงไหนบอก
พี่ฟ้าหน้าเหมือนพ่อลุงโอเค
พ่อลุงคือใครวะ Love you from Myanmar. Thank you so much guys.
เขาพูดภาษาปากีสอ่ะอ่านไม่ออกอะ
ทำอะไรกันอยู่ทุกคนบ่ายโมงวันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรพี่ซัน
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์แล้วมันจะเหงาได้ยังไง
อุ๊ย บราซิลเป็นประเทศที่เราอยากไปมากเลยพุ่งตรง
ใช่
จ้างเราหน่อยได้ไหม แฟนคลับบราซิล
เป็นตาฮัก พี่จะบอกว่าพี่ชอบแบม cover เพลงนี้มาก อะไรวะที่เราฟังกันนะ อยากบอกว่าไอ้หลง
หนูชอบเพลงนั้นมากกว่าสตอรี่ขี้เหงา
ผู้บ่าว มันร้องยังไงนะอยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าว จนเกือบตายขันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย อะไรนะเร็วๆพี่ซัน
น้อง
ไอ้มักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอมโอเค ไว้มีโอกาสได้ cover
เพราะมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใส่แว่นละกันเพราะว่า อยากเท่
แต่นี่ชอบดู
มันเป็น feel เริ่ม act แล้วอะตอนเนี้ยมันเริ่มเก๊กแล้วอะ <laughs>
พ่อลุง
หล่อมากว่าสั่น มันร้องยังไงนะฟังบ่อยแต่ยังจำเนื้อไม่ได้อยากบอกว่า
อยากบอกว่า
น้องหลงผู้บ่าวอายอายจนเกือบตาย
หนูจะฟังหนูจะลองท่อน เพลงผู้ชายได้อะ
ขันเจ้าบอกเธอร้องสิเธอร้องเธอเปิดในไม่เธอเปิด
อยากบอกว่า
YouTube เอาเวอร์ชั่นที่แบมร้องอะ
ชื่อเพลงอะไร
เธอ อะไรวะ
ฉันฟังจริงนะ
มักเจ้าบักคัก
มาเพลงแรกเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
ไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหนเปลี่ยนเครื่องอะไรครับ
แป๊บนึงนะ
แอปทำตาลอย <laughs> แอปทำให้เราดูแย่เหรอ
อ๋ออยากบอกว่าน้องลงผู้บ่าวไอเอ๋ยจนเกือบตาย หลงจนเกือบตายเลยเหรอ
ฟิลเตอร์ทำให้ฉันดูแย่ มักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม
เวลาพี่ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลแล้วพี่คิดถึงยายคนนั้นปะ
ใคร
ที่เขาด่าเฮ้ย
อ่ะ ลูกเนี่ยแหละ
ลูกอีโดตา
บอกเคยได้ชม อยากใส่ เสื้อให้คนชมว่าเท่แต่เขาบอกว่าเหมือนคนตัดอ้อย
ใครบอก ทำไมพูดอย่างนี้ แต่ฉันว่าตัวนี้ดีกว่าตัวดำที่ฉันเคยบอกเธอนะ
เพิ่งซื้อมาใหม่
อันนี้มันดูเป็นลายสก๊อตแบบ feel แบบเมกา แต่อันนั้นคือสาวไร่อ้อยอ่ะ
อะไรเมกะบางนา
ไม่ได้
อายอายจนเกือบตายขันเจ้าบ่มีไผก็อยากเอาฟังอยู
ฉันว่าเพลงนี้เหมาะ เอาเพลงนี้ เปลี่ยน่
ไม่เอาเอาเพลงเมื่อกี้
ฟังเพลงนี้ก่อนมันเป็น feel มันเหมาะกับเรา
ไม่ได้ถ้าเธอเปิดอันนี้มันจะโดนตัดลิขสิทธิ์
ทำไม
มันจะโดนตัดลิขสิทธิ์ยายซันเร็วๆ
เหรอ อย่ามาขี้โกหก
อันนั้นมันเป็น cover
อ๋อเหรอ แล้วเย่แบมเขาออกจากสระน้ำมายังอะ
อยากให้เจ้ามาเคียงกาย มาเจ้ามาคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม ตาหวาน โอเค เรื่องหัวใจ มีความรักเมื่อใดก็บอกมีไผเคยอยู่ยาว แล้วกวนพี่ฟ้าและแฟนคลับพี่ฟ้าช่วยโหวตให้น้องอุ้มได้ค่ะใครที่ดูไลฟ์อยู่นะ ฝากไปโหวตให้กับMiss Grand Thailand ของเราด้วยกับน้องอุ้มนะคะ ในเพจ Miss Grand International ฝากติดตามกันด้วยนะ น้องเศร้าและแค่ก็รัก พอไม่ได้แต่งแบบนี้ นานก็แอบ เขินๆอยู่เหมือนกัน ลุคแบบนี้ออกงานปกติก่อนหน้านี้ก็จะเป็น feel แบบว่า queen มากๆ แล้วก็ แฟนตาซี
แต่ใครไม่ไปงานพรุ่งนี้ก็คือจะไม่ได้เห็น
ขันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย มาเจ้ามาคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดี เธอเขินเหรอ เธอเขินจ้ะเหรอ
จะอ้วก
ไปทุกวัน เมื่อกี้มันมืดพอใส่แว่นแล้วมันทำให้เราดูแย่ เพราะว่าฟิลเตอร์ลอย
<laughs> แล้วพรุ่งนี้ใครจะออกงานนะ
พรุ่งนี้ก็เป็นในนี่ เสียเบิ้ม
เสียเบิ้มไม่ไป
อ๋อ
เออเสียเบิ้มไม่ออกงานนานแล้วนะ
ผู้บ่าวอาย เป็น feel แบบว่า หวานหวาน
พรุ่งนี้ ให้พี่อิงฟ้าไปเอง
ไหนละจ๊ะ วันนี้พี่แชมป์ไปปะ ย้อนว่าหลงอ้าว ย้อนว่าหลงเจ้าหัก เจ้าเป็นคนตาหัก รอท่อนฮุกอยู่ อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอายอาย ผู้บ่าวไทยบ้าน มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย มักเจ้ามักคัก บอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ที
พี่ตูคะตั้งแต่ขับรถคันนี้มาเคยเปิดเพลงไหมคะ ไม่เคยเลยเหรอ หนูไม่เคยได้ยินเสียงลำโพงรถคันนี้เลยพี่เชื่อไหม
คนดี
อ๋อ
สัญญากัน
อ๋อเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันค่ะพี่หนู
อ๋อแล้วก็ทุกคนฝากดูชมพูด้วยนะคะนางร้ายเมื่อวานได้ดูเป็นคนสุดท้ายเลิศมาก เพื่อนสาว
ชมพู
ไอ้เต้าแฝด
ชมพูเป็นพี่น้องกับเราได้เลยเนาะเพราะเราเกิดใกล้กันหมดเลยชมพูเธอ
เดี๋ยวเธอเขาเกิดเวลาวันเดียวกับฉัน อายุเท่ากัน
แล้วฉันเป็นพี่น้องไม่บ้างไม่ได้เลย ขอเป็นด้วยได้ไหมล่ะ
อุ๊ยพี่ซัน
แม่ฉันอั้นไม่ไหวแล้วนะตั้ง10 วันอะ
ฉันบอกแม่ให้รีบเบ่งฉันอยากเกิดวันที่14
ฉันเปิดเพลงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเข้ากับชีวิตฉัน
หัวฉันอะคือโผล่มาแล้วและแม่ก็อั้นไว้ฉันบอกแม่หนูจะออกแล้วจะเกิดวันวาเลนไทน์
เลยเหรอ <laughs>
แต่สุดท้ายได้เกิดวันที่15
คนที่เกิด วัน
Hi my inter fan
เพลงนี้เหมาะกับเรามาก เราชอบกินส้มตำมันเหมาะกับเพลงนี้เลย
เราใส่เสื้ออย่างนี้คือฟังเพลงลูกทุ่งก็ดูเป็นผู้บ่าวไทยบ้านเลย
จบ จริงๆเราต้องฟังเพลงอะไรนะที่หนูร้องว่าล่ะ
เพลงอะไร
ที่เธอใส่แว่นล่ะฉันร้องเพลงให้เธออะ
ชาวนากับงูเห่าเหรอ
ไม่ใช่ จำไม่ได้แล้วว่า
Hello from Philippines Hi Mabuhay Philippines
ไปไส มาไส ก็ได้ไปคนเดียวไปเที่ยวหนัง
คนเดียว ไปเที่ยว
จบเพลงนี้ลงรถ
ไป
<laughs> พี่มีเดินมากินวัว
มึงเคยปะสมมติว่าขับรถอยู่ใช่ไหมพี่ซันแล้วพอเราเจอเพลงโปรดอะแล้วเราจะถึงที่หมายอะแล้วเราก็ยังไม่อยากลงเราก็วนเลยไปจนกว่าเพลงจะจบ
ใช่ ไม่ลง
มันก็มีสำนีแล้วก็หนาวคนบ่มีภัยนี่คือ FC แบมตัวจริงเลยนะ
พร้อมกัน
อยากลงลูกแฟนแทนลูกตำบักฮุง
ให้ความหวานฟุ้งในสตอรี่
คันไผมาจีบก็ติดได้ละตอนนี้ว้าว
ถ้ามีแฟนจะลง story 3เวลาหลังอาหารเลย
ที่หรือบ่มีไผมัก
เยอะเยอะไป
วาสนาฮักยาก สลาจากหน่อย ช่วงนี้นอนน้อยเลยดูไม่ค่อยเต็ม
เออเพลงนี้เหมาะกับเรานะช่วงนี้นอนน้อยเลยดูไม่ค่อยเต็ม
เขารออยู่ตรงไหน
เขาน่าจะอยู่แถวๆข้างหน้าค่ะ
ไหนเทีย เออ นั่นไง
น้องคนนั้นชื่อเทียหรือเปล่าคะ นะครับเขาบีบแต่ เขาเหมือนบีบแต่ไล่เราแต่ว่าจริง ๆ เขาไม่ได้ไล่ครับ
โอเคทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะ ไปละ Goodbye, have a good day, guys. Love you.